กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บผักกาดพี่น้องน้องกำลังออกเป็นดอกเลยจ้าเห็นบ่นี่จ้า มันจะก็เจ้าสิปลูกมันสิอยู่ใกล้ๆอันทงไฮ่ทงนาเพิ่นดอกทุกคน นี่จ้า ผักกาดมาสตาร์ดทุกคนนี่เห็นไหม งามๆจ้าพี่น้องนี่อ่อนๆงามๆอยู่ทุกคน เลาะป่าเลาะเขาวันหยุดเยอรมันทุกคนดิงามบ่จ้า เก็บผักกาดจ้าทุกคน ผักฟรีเนาะทุกคนเนาะเพียพี่น้องเบิ่งงามคักเนี่ยจ้ะ ดอกมันจะเหลืองๆจ้ะทุกคนเห็นบ่ลำต้นมันอู้พี่น้องเบิ่งพี่ จ้ะ จ้ะลำต้นเห็นบ่อ่อนๆทุกคนเอาไปลวกจ้ะ ลอกอันนี้มันออกก่อนทุกคนเดี๋ยวเด้อ ลอกอันนี้มันออกจ้ะทุกคนลอกออกอ่อนๆจ้ะ คุณทัก <laughs> จ้ะ เนี่ยลอกมันออกจ้ะแล้วก็ลวกทุกคนหือลวกแล้วก็นึ่งปลาทุกคนบัดนี้ นี่จ้ะอ่อนๆจ้ะแซ่บจ้ะทุกคนนี่ อีบอกแนะนำจ้ะนี่ ประมาณนี้จ้ะพี่น้องเพียงงามๆคักบ่เพีย เอาไปกินกับอัน หนึ่งปลากับป่นกับแก้วแล้วทุกคนลวกก่อนจ้ะ ทางคนเยอรมันเบิ่งพี่น้องเบิ่งเพียมันอ่อนส่ำใดเพีย เบิ่งจ้ะ กำลังออกแมงบงบ่นี่ นี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะผักกาดมัสตาร์ดทุกคน ดอกเหลืองแซ่บจ้ะทุกคนหมดกัดข่อยไหมมัน นี่จ้ะ อ่อนๆ ต้องลอกออกนะจ้ะทุกคนถ้ากินดิบมันจะเผ็ดๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม ลวกแล้วมันสิหวานจ่วยจ่วยพี่น้องดอกเหลืองงามคักนี่จ้ะนี่ จ้ะเห็นบ่ บ่บ่อยเลยพี่น้องสิรำคาญวีวีจ้ะ เห็นพี่อยู่ทางเพิ่นอเมริกาเพิ่นเก็บอยู่จ้ะนี่ งามๆจ้ะ มึงแน่หักอ่อนๆด้วยสวยอยู่ทุกคนเพีย ทีละคมเฮียทีละคมเฮีย คุณทัก <laughs> นี่จ้ะ งามๆทุกคน อุ้ยอ่อนคักอ่อนแน่พี่น้องเพียเบิ่ง โมเมนต์โมเมนต์เจนเวียกไร จ้าทุกคน หลายเติบจ้า นี่จ้าพี่น้องงามคักงามแน่จ้า ผักกาดเป็นมาสตาร์ดจ้ะทุกคนงามมากเลยจ้ะ มาดูงาม นี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยว ต้นสูงๆยาวๆเลยจ้ะพี่ งามมากทุกคน ยายวีพอแล้วจ้ายายวีเก็บไปได้กำใหญ่เติบจ้าทุกคนเนี่ย ขอบอกว่าแซ่บมากจ้าทุกคนนี่ เบิ่งจ้าสุดยอดเลยพี่น้อง งามคัก งามคักงามแน่เบิ่ง เนี่ยดอกมันจะเหลืองคล้ายผักกาดจ้ะทุกคนเนี่ย อีกวันครั้งจ้าผักเสียน ผักจะดีอันเห็นพ้นไก่มาเนาะเรียกเซฮัลโหลเพิ่นจ้ะโทรศัพท์ตกโปะเลยจ้ะเมื่อกี้พี่น้อง สีบ่ค่อยเขียวเนาะ เออประมาณนี้จังได้พี่น้องสีบ่ค่อยเขียว จะเอาขอกำนึงเนาะพี่น้องเนาะ งามค่ะทุกคนนี่ พอจ้ะพอเอา พี่ขอปิด จ้าทุกคนมันจะออกเป็นดอกสิเนาะ ลักษณะใบพี่น้องเก็บกินได้เด้อจ้า เก็บกินได้แซ่บพี่น้องนี่มันกำลังจะเป็นดอกสีเหลืองจ้าทุกคนนี่ จ้า สวยน้องมาเก็บอันผักซีเอิ้นผักเสียน ผักเสียนอีกชนิดหนึ่งจ้าทุกคนนี่ นี่จ้าเก็บไม้เก็บไม้เนี่ยเดี๋ยวยายวียายวีลืมซื้อทุกคน หักดังเปาะดังเปาะเลยจ้าทุกคนนี่เห็นบ่ งามๆทุกคน อย่างออกพร้อมพี่น้อง แล้วก็จะมีดอกสีเหลืองๆจ้าต่อไปมันจะเป็นดอกเหลืองขึ้นจ้ามันจะเกิดประมาณช่วงกีฬานิกซิน โทรศัพท์ตกรอบนึงจ้าหมาหน่อยดึงว่าซั่น จ้าทุกคน โทรศัพท์ตกรอบนึงแล้วมันดึงจ้าอีน้อยๆนี่ จ้ามันย่านตรงปักตำแย้ต่ำมันทุกคนขออภัยด้วยจ้ากล้องหมุนเร็วพี่น้องจ้า จะขึ้นซื้อแล้วจ้าพี่น้องจะขึ้นซื้อให้จ้า จะขึ้นซื้อภาษาเยอรมันให้ทุกคนนี่ เอาไปไปลอกออกจ้านี่ ลอกเอาก้านมันออกงามๆนี่จ้ามันจะมีสีม่วงสีเขียวก้านนี่กินได้จ้าทุกคน ซื้อวิทยาศาสตร์เดี๋ยวพี่จะพา งามๆอวบๆยอดอวบๆเลยจ้าพี่น้อง เพิ่นซื้อผักเสียนอีหยังบุล่ะอู้ยสะอ่อนให้ เดี๋ยวพี่เห็นพี่ช่องเห็นอันพี่เพิ่นเป็นรุ่นน้องอยู่จ้าแต่ว่าเพิ่นเฮ็ด YouTube นานรุ่นรุ่นพี่เนาะเอิ้นรุ่นพี่แล้วจ้า รุ่นพี่ YouTube ทุกคนเพิ่นเก็บจ้ะนี่ เก็บไปกินจ้าลวกเห็นเพิ่นลวกกินเนาะ จ้างามๆทุกคน เพีย ลักษณะใบมันจะเป็นขนๆแต่ว่าทุกคนต้องไปลอกออกแล้วจ้า เดี๋ยวยายวีจะไปทำให้เบิ่งอยู่บ้านขอเก็บก่อนหน่อยนี่ มาหน่อยน้อยๆนี่ จ้าพี่น้องเอางามๆแค่นี้ก็กินเหลือเลยค่ะทุกคน ที่ กำใหญ่ๆเอาไปลวกแกทุกคน ไปลวก งามคักงามแน่พี่น้องออกตะเมียต่ำมือข่อยซะ นี่จ้ะ คล้ายๆใบอันหูเสือบ้านใบสาบเสือบ้านเราเนี่ยเนาะ อันนี้แห้งอ่อนพี่น้อง กำใหญ่เติบเลยเด้อจ้ะนี่ กำใหญ่เติบเลย จะไปลิใบมันออกจ้ะนิกซีน จ้าทุกคนยายวีกับมาหลอกออกเนาะ หลอกอันนี้ใบมันอ่อนอยู่นะทุกคนใบมันอ่อนอยู่ ใบมันอ่อนอยู่แต่ว่ายายวีก็เอาไปแค่พอกินจ้ะทุกคนเห็นบ่ หลอกออกทำความสะอาดจ้ะนี่ จ้ายายวีต้มนี่เนาะทุกคน ต้มไป ลวกหอยลวกปลาหมึกจ้ะ จ้าทุกคนแช่น้ำเกลือไว้จักน้อยทุกคน แช่น้ำเกลือไว้จ้า ล้างทำความสะอาดเนาะ จ้าทุกคนเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ผักอันเสียนฝรั่งอีกชนิดหนึ่งจ้าทุกคนมานี่จ้ามา กินจ้าทุกคน พี่ก็เรียบร้อยจะได้หมูยอทุกคนได้หมูยอแล้วก็ได้ปลาหมึกตอนแรกว่าที่ตำทะเล ปลาหมึกมันแสบมันนัวจ้าก็เลยเอาลวกเอา ก็ผักเสียนฝรั่งเนาะผักเสียนฝรั่งอันนั้นต้องเอามาลวกแล้วจ้าต้องแสบพี่น้อง มันจะออกรสขมนิดนึงทุกคน พี่น้องต้องเอามาลวกจ้าถ้าไปคั่นสมบ่แสบดอก ยายวีเคยเฮ็ดแล้ว อืม ลวกแซ่บหวานเอ้ยสวยพี่น้องอืม จ้า จ้า จ้าทุกคนมาปนี้ซีมผักอันนี้พี่น้องเบิ่งเนาะ ผักกาดอะไรนะผักกาดมัสตาร์ดจ้ะทุกคน ผักกาดมัสตาร์ด ไอวีได้แนวกินหลายพี่น้องแนวกินหลายผักหลายจะหนาร้อน กินอันนี้ยายวีก็ตำหุงเนาะตอนแรกว่าจะตำทะเล อืม แซ่บมากทุกคนเลย นัวมาก ปลาหมึกจ้ะ หอมเปรย์พี่น้องหอมเปรย์อันรากมันยายวีเอา ช่วงสิมีรากเนาะจน ยายวีแช่น้ำแล้วก็จะไปปลูกอยู่สวนจ้ะ จ้ะทุกคน ผักกาดอัน อะไรนะ ผักคันอืม ชะอมจ้ะพี่น้องชะอมมาจากนั่นแหละ ชิมแบบพี่น้องเบิ่งเนาะ แซ่บมากนะทุกคน อันนี้ผักกาดมัสตาร์ดทุกคนกินได้ เก็บกินจ้าพี่น้อง เราก็ไม่ได้กินสุ่มสี่สุ่มห้าจ้าผักมีชื่อทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ผักมันกินได้ทุกคน เลิศจ้า <laughs> ผักขาพี่น้อง <laughs> กินผักกินเนี่ยจ้าพี่น้อง อันนี้ผัก ผักเสียนฝรั่งอีกชนิดหนึ่งจ้าทุกคน กินหลายแล้วคลิปยาวพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยจ้า โอเคค่ะ สรุป ผักอันนี้อร่อยจ้าอร่อยมากเลย วีขึ้นซื้อให้จ้า ผักเสียนฝรั่งอีกชนิดนึงแล้วก็ผักกาดมัสตาร์ดทุกคน อร่อยจ้า วันนี้ไม่มีฝรั่งค่ะทุกคน <laughs> ฝรั่งกลับอังกฤษเที่ยวอังกฤษ มันพยายามพ่อยามแม่พ่อเนาะ ผักกาดมัสตาร์ดมัสตาร์ดก็อร่อยทุกคน โอเคจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ